ปวดสะโพกร้าวลงขาตอนนี้เป็นอยู่เครียดมากต้องทำยังไงดีบริหารเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาและเครียดมากครับทำยังไงดี อันที่หนึ่งก่อนเลยฮะก่อนที่จะคุณรักษาฮะเลิกเครียดฮะพูดจริงฮะเพราะความเครียดไม่ได้ช่วยชีวิตอะไรคุณดีขึ้นเลย ถูกต้องไหมฮะเพราะยิ่งคุณยิ่งเครียดยิ่งเซ็งยิ่งเบื่อยิ่งเจ็บ มันก็ไม่ทำให้คุณหายปวดแล้วจะเครียดไปทำไมพอคุณเลิกเครียดแล้วคุณมาตั้งหลักตั้งสติครับนี่ฮะเคสนี้กันนะฮะเคสนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วก็เครียดมากครับวันนี้เป็นกล้ามเนื้อสะโพกในเส้นประสาทครับทานยาหมดแล้วอาการไม่ปวดแล้วค่ะไม่ใช่ขอบคุณหมอซันทานยา4 สัปดาห์อาการหายเป็นปกติเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณคุณหมอและทีมงานมากๆค่ะเห็นไหมพอมันตั้งหลักตั้งสติเราจะหาทางวิธีการรักษาได้ถูกต้อง วันนี้คุณยังไม่ต้องฝังเข็มขั้นสูงกับหมอซันก็ได้คุณยังไม่มาสะดวกมาบางปะกงเอางี้ฮะวิธีการที่หมอซันใช้ที่ง่ายที่สุดการกินยาง่ายเลยนี่ basic ที่สุดเลยกินอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่สเตียรอยด์แล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทนี่คือสิ่งสำคัญมากๆ คุณจำหมอซันไว้นะเมื่อไหร่ที่มันร้าวลงขาแสดงว่ามีการกดเบียดเส้นประสาท นึกภาพปะคุณต้องอย่าลืมกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วย